สวัสดีค่ะ ร้านตอเจริญการยางนะคะ ที่พี่ๆเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นล้อเข้าใหม่ประจำวันค่ะ เป็นล้อป้ายแดงถอดศูนย์นะคะ แล้ววันนี้จะพาไปชมล้อที่ใส่กับกระบะ Toyota Prerunner แล้วก็ Fortuner นะคะ สองตัวนี้สามารถใส่ด้วยกันได้ทุกรุ่นเลยค่ะลูกค้าคะนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ จะบอกว่าลูกค้ามาไกลมากนะคะ มาจากจังหวัดโคราชค่ะ ดีใจแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าจะเอาตัวไหนดีค่ะ เดี๋ยวลองเทียบตัว สองจุดแปด ขอบ สิบแปด เมื่อกี้นะคะ แถวนี้จะสามารถใส่ด้วยกันได้หมดเลย Legender ขอบ ยี่สิบ แล้วก็ Revo ตัว สองจุดสี่ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ จะใช้เงินที่ สองหมื่นสามพัน รวมเทิร์นเก่านะคะสำหรับขอบ สิบเจ็ด ล้อ Fortune Leader ขอบ สิบแปด แล้วก็ Revo ตัว หกสิบ ปีนะคะ เมื่อกี้สีดำชุดละ สามหมื่นสองพัน ค่ะ ยางคู่ตัว Bridgestone ค่ะ ตอนนี้จะเทียบให้ลูกค้าได้ชมล้อหน้า Revo สองจุดแปด ขอบ สิบแปด ยางคู่ตัว Bridgestone ชุดละ สองหมื่นเก้าพัน ข้างหลังนะคะ เป็นล้อ Fortune Leader ชุดละ สามหมื่นสามพัน ยางคู่ตัว Bridgestone ค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นล้อ Revo นะคะ สองจุดแปด ขอบ สิบแปด ค่ะนะคะ ให้พี่ๆได้เห็นยางชัดๆค่ะ ล้อป้ายแดงถอดศูนย์นะคะ ยางใหม่มากๆเลย สองหมื่นเก้าพัน เทิร์นของเก่าก็ลดหลั่นกันไปค่ะนะคะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย สเปคยางที่ติดมาจะเป็นเบอร์ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ พร้อมน็อตแท้นะคะ เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย พ่นสีกันสนิมดุมล้อให้ด้วยนะคะ ที่มากับความสวยนะคะ คุ้มค่า คุ้มราคาค่ะ ล้อแท้เดิมๆสเปคศูนย์นะคะ แข็งแรง ทนทาน แล้วก็รักษาง่ายค่ะ ที่สำคัญได้ยางสเปคศูนย์ไปใช้ยาวๆเลยค่ะ